สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มาพบพ้อกับอ้อมๆ คือเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มาพบพ้อกันนาสดนะคะ ไปสวนนะคะ <coughs> ไปตรวจเบิ่งสวน ให้เพิ่นไปไถและไปตัดหญ้าริมๆ ขอบสวนนะคะ ก็เลย ตอนนี้กำลังสิย่างกลับบ้าน บ่มีหยังติดโตมาเลยนะคะ แล้วมาพ้อผลไม้ชนิดหนึ่งที่เฮาฮู้จักกันเนาะค่ะเนาะ นี่ ตอนนี้อ้อมก็อยู่ใต้ต้นผลไม้ชิ้นนั่น เอ้ย บ่แม่น <laughs> ผลไม้ชนิดนั่นแล้วเนาะค่ะเนาะ สิเป็นหยัง เดี๋ยวอ้อมสิพาไปเบิ่งเนี่ย ยืนอยู่ตรงนี้ล่ะ แซ่บแซ่บนะ ช่วงนี้กำลังเริ่มออกนะคะ ไป เฮาไปเบิ่งนำกันจ้ะ ว่าผลไม้ชนิดนี้คืออีหยัง แล้วทุกคนสิรู้จักบ่นะคะ พร้อมกันหรือยังที่จะไปเบิ่งผลไม้ชนิดนี้กัน มา นี่แหละ อยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวกลับหน้าจอไปให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ เห็นบ่จ้า คืออีหยัง คืออีหยังเนาะ นี่ อันนี้กะเป็นลูกที่ยังบ่ทันได้สุกนะคะ เอากล้องคือบ่จับเนาะ นี่นะคะ <coughs> โอ้ย น้ำก็บ่ได้เอามานำค่ะ เสียงแหบ เสียงแห้ง คอแห้ง <coughs> ขอโทษขออภัยเด้อ คันอ้อมแอมหลายก็ได้ มันเป็นโรคประจำตัวไปแล้วนะคะเนาะ เสียงก็สิเป็นแบบนี้ตลอดไปนี่ค่ะ หมากหม่อนนั่นเอง อันนี้เป็นพันธุ์หน่วยสีขาวนะคะ ตอนยังบ่สุกนี่จะเป็นสีเขียวนะคะ อันนี้ลูกเม็ดอ่อนๆ นะคะ โอ้ย กล้องก็บ่เป็นใจเถอะเนาะ คือบ่จับให้แน่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อจ้าเด้อ โอ้ย กล้องก็บ่เป็นใจ ก็บ่อยากจับให้เฮาเด้ เนี่ยจ้า มึงแบบมั่วๆ นี่ล่ะเนาะ สันเนาะ นี่ค่ะ คันยังบ่ได้สุกก็สิเป็นสีเขียว แต่พอสุกไปแล้วสิเป็นสีขาวนะคะ มีหลายพันธุ์จ้ะ บางพันธุ์ก็สิเป็นสีแดงดำเนาะ เอาจับเถอะแม่กล้อง โอ้ยเนาะ เงือดหลาย ไปเมืองหม่องอื่นหม่องนี้เพิ่นคือสิบ่มัก ขออนุญาตถ่าย <coughs> คลิปถ่ายวิดีโอในเด้อ เจ้าที่เจ้าทางก็ได้เนาะ <coughs> นี่ค่ะ อยู่ที่ประเทศกรีซนะคะ ประเทศกรีซ ประเทศกรีกนั่นแหละค่ะ นะ อันนี้คือยังบ่สุก เดี๋ยวสิพาไปเมืองที่สุกนะคะ ก็แอนแอนแอนอยู่ตรงนี้นี่เอง ที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้ สุกแล้วเด้อค่ะเนี่ย สุกแล้ว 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 โอ้ ย ปัดโท เป็นตาแซ่บคักแท้เดี๋ยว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 อ้อมเด็ดมาให้มึง กล้องเจ้าก็เป็นใจให้ข่อยแน่นะเจ้าสิมั่วไปยังกระดอกกระเดียแท้จับให้แน่ จับเถอะแม่ โอ้ยน้องเงิด เดี๋ยวเด้อจ้าเดี๋ยวเด้อจ้าปรับสภาพกล้องแป๊บหนึ่ง นี่จ้านี่จ้า มื้อนี้กล้องก็บ่เป็นใจเนาะโทรศัพท์ก็บ่จับภาพให้ได้ดีๆแน่เนาะ <coughs> ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อนี่ค่ะ อันนี้สุกแล้วนะคะสุกแล้วก็เป็นสีขาวๆออกสีแล้วค่ะ หวานหวานเด้อค่ะนี่ เดี๋ยวอ้อมสิชิมให้มึงเด้อจ้าเด้อ นี่จ้า เดี๋ยวสิชิมให้มึง หวานจ่วยๆเดี๋ยวเก็บมาอีกเก็บมาอีก กินข้าวต้นนี่ล่ะ แนมเห็นบ่จ้ะ บ่เห็นเนาะมันเหมือนเนาะอ่ะ อ่ะ เห็นใดเนาะอยากให้พี่น้องเห็น เอาแบบนี้บ่ คนแถวนี้สิหัวหล่ออ้อมอยู่เฮ็ดอีหยังของมึงเนาะสิวะโอ้ขอโทษขออภัยบ่บ่ม่วน นี่ เอาแบบนี้นะคะเนาะ แม่อ้อมก็สิเด็ดอยู่นี่แหละ เนี่ย กินเลย แซ่บจ้า อยู่นี่เพิ่นบ่ค่อยกินกันดอกจ้ามีแต่อ้อมละกินโอ้ยมือก็ขี้ร้ายขี้ร้ายอย่าเมืองมือเด้อ หน้าก็ขี้ร้าย ขี้ร้ายหมด งามก็แต่ลูกหม่อนเนี่ยจ้า <laughs> หลายๆเด้อเนี่ยอยู่ข้างหัวค่ะมายืนกินอยู่ข้างหัว ดึงอันนี้ลงมาดีกว่า ปวดแขน โอ้ยสิแม่นยากเนาะบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา <laughs> ย่างมาสวนจ้ะพอดี ตอนแรกก็คิดว่ายังบ่ทันได้แก่จ้ะ ยังบ่ได้สุก กำลังสิย่างเมื่อก็เลยแนมมาเห็นเพราะว่าอ้อมมากินทุกปีจ้ะเนี่ย อยู่ข้างทางนี่แหละ เดี๋ยวเพิ่นก็สิมาฟันต้นลง อ้อมฟ้าวมากินก่อน แซ่บ เด็ดใบออกให้เห็นชัดๆก่อน เด็ดใบออกบางนึงหันอันหน่วยบัดเหียลงไปน้ำเด้บัดนี้โอ้ยเงือดหลาย <laughs> บ่มีแนวพอดี ส่วนสิได้หาภาพหามุมได้ ให้พี่ให้น้องเมืองนี่สิแม่นยากเนาะค่ะเนาะ โอ้ยหลุด ปลอดสารปลอดสารแต่บ่ปลอดฝุ่น บ่เป็นหยัง ถือว่าเป็นยาระบายไปแล้วกัน เพราะว่าต้นอยู่ข้างหัวเนาะ ข้างถนน รถแล่นไปแล่นมากอะ ขี้ฝุ่นเกาะอยู่แถวนี้นะคะ อึ๊บ เสียงตัดหญ้า ช่วงนี้ก็เข้าฤดูร้อนนะคะ คนในหมู่บ้านก็ออก ทำความสะอาด น้ำข้างถนนเนี่ยค่ะ ก็จะมาตัดหญ้าตัดหยังออกหมดนะคะ ต้นไม้ต้นไร บางทีมันก็ตัดออก ที่มันบ่ จำเป็นต้องใช้งาน ปกติก็เป็นคนแปลกที่สุดในหมู่บ้านอยู่แล้วนะจ๊ะ ก็เลยบ่หวั่นไหวกับการที่เขาจะมองมึงอ้อมเฮ็ดอีหยังเล่นหรือแปลกๆอยู่นี่นะคะเนาะ เดี๋ยวอ้อมถ่ายรูปจักบาทกัน เดี๋ยว เอาไว้เฮ็ดหน้าปก <laughs> แทงหัว งา ยืนกินข้าต้นนี่ล่ะยาก เก็บไปก็เป็นนั่งเฮ็ดคลิป ยืนกินข้ามอง เดี๋ยวโลดจ้ะ <laughs> หน้าสด ไผก็อย่าตกใจอ้อมเด้อ เอามุมทางนี้สิแจ้งแน่จักหน่อย ปวดแขนเนี่ยเนาะ เดี๋ยวเก็บก่อน เอาไปเฮ็ดแยมก็แซ่บเด้อจ้ะ แยมลูกหม่อนเนาะ แต่ว่าอ้อมบ่มีเวลาเฮ็ดดอกขี้คร้านมาเก็บนำ มาเก็บกินแบบนี้นะมักอยู่จ้ะ มาเก็บกินเก็บกิน กินอิ่มแล้วแล้วก็ กินอิ่มแล้วก็เสยบัด มีอีกหลายต้นเลยจ้ะ มือก็ใหญ่อิหยังก็ใหญ่ไปหมด อ้วน อ้วนก็เก่าหลาย ลูกนี้ก็สุกแล้ว อึ๊บ น้ำเต็มมือเลย โอ้ยอยู่บักไก่หนึ่งจ้าพูนน่ะ มันเดบ่ถึงเลยเพราะว่ามีมือเดียวคันเอาอีกมือหนึ่งกองมากก็สิได้อยู่ กองมากบ่ได้ได้มือเดียวเนาะ นึกว่าใหญ่อยู่ไกลพุ่นจ้า เออนะ อยู่สูงๆพุ่นก็หลาย โอ้ยแง่ตา <laughs> โอ้ยใบม่อนดีดใส่ตาอ้อม โอ้ยเนาะ ยังตาหน่อยอยู่ ยังตาหน่อยอยู่แห้งมาดีดใส่กันพุ่นน่ะค่ะ ง่ายสูงๆน่ะมีแต่หน่วยใหญ่อ่ะ เดบ่ถึง ดู ลงเดเอาก่อน เดี๋ยวอ้อมอัน หันกล้องไปให้เมืองเด้อจ้ะเด้อ มีหน่วยงามๆมีหลีเด้อจ้ะ นั่น แนมเห็นบ่จ้ะ น่ะ กล้องลงมาให้มองใกล้ๆ กล้องก็บ่อยากจับเด้ บ่เป็นใจ น่ะ เก็บมากินเก็บมากิน โอ้ย ปวดเอ็นข้อเด้ แหงนขึ้นสูงหลายก็ได้ โอ้ย ทุลักทุเล ปึ๊บ โอ้ย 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 หอด โอ้ย หล่นซ้ำ โอ้ย ปวดเอ็นข้อ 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 มันสูง มันสูง แต่ว่าอันคันมีสองมือกล้องเอากะโอเคอยู่จ้ะ อันนี้มือหนึ่งบ่ถือกล้องเนาะ เอางานนี่มาเป็นฉากประดับ <laughs> ประดับฉาก นี่ ยอดใบม่อน สุดยอด ใส่ต้มไก่ ต้มเป็ด ใบม่อนใบใหญ่ๆ อันนี้สิเป็นพันธุ์ใบน้อยเนาะ สิมีพันธุ์ใบใหญ่ๆ อยู่เด้อจ้ะ อันนั้นน่ะ เฮาเอาใบม่อนมาห่อส้มเนื้อก็ได้เด้อจ้ะเด้อ มาห่อแหนมได้คือกัน อ้อมเฮ็ดมาแล้ว 10 นาทีแล้วตัวนี้ เอาเด้อ มีอยู่ห่างอยู่สูงๆ พู้น เต็มไปหมดเลย สูงๆ หน่วยสุดท้าย <laughs> หน่วยสุดท้ายนะคะ พาพี่พาน้อง พาพี่พาน้องกิน เอิ้นหยังวะ หมากม่อน พากินหมากม่อน หมากม่อน หมากม่อนนะคะ แซ่บๆ นะคะ ที่ประเทศกรีซ อุ้ย เสียงดังแท้ หน่วยสีขาวหวานๆ นะคะ เดี๋ยวพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปต่อๆ ไปเนาะ เขามาไกลแล้ว อยากไล่สิกลับบ้านพร้อมเนาะค่ะเนาะ หิวข้าวแล้ว ขอบคุณหลายๆ นะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เดี๋ยวพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปต่อๆ ไปกับอ้อมๆ นะคะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะนะคะ เมืองเพิ่นเฮ็ดความสะอาดถนนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย